สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆชาวยอดมวยไทยทุกท่านนะครับพวกผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ก็จะ มาให้ทีเด็ดกันเหมือนเดิมนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้เนี่ยวันจันทร์นะครับก็เป็นศึกมวยไทยพันธมิตรนะครับจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่ที่เวทีมวยดอนเมืองทูปะเตมีนั่นเองนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยนะครับมวยถือว่าจัดได้ใช้ได้เลยนะครับมีคู่มวยที่น่าสนใจหลากหลายคู่เหมือนกันผมคัดมาให้3รายทั้ง2ช่วงเลยนะครับอาจจะแถมไปถึง4รายเลยด้วยซ้ำไปนะครับช่วงแรกนะครับคู่แรกที่เราจะให้รายแรกที่เราจะให้เป็นคู่ที่3ของรายการกับเพชรวานรบอลมหาชัยครับเจอกับซันเดย์บูมเด็กเซียนนะครับ118ปอนด์เท่ากันเพชรวานรเนี่ยลดไป 0.4 ครับส่วนไอ้เจ้าซันเดย์เนี่ยลดไป1ปอนด์มา119ก็ลดปอนด์หนึ่งนะครับรูปร่างเนื้อตัวคู่นี้ต้องบอกว่าไอ้เจ้าซันเดย์ได้ใหญ่กว่าได้ลอยกว่านานๆซันเดย์จะใหญ่กว่าลอยกว่านะครับโดยที่พื้นเพฟอร์มหลังเพชรวานรเนี่ยนะครับคนสกลนครนะครับก็ซ้อมอยู่วังพรมนะครับชกกันเป็นร้อยไฟและฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงหมัดศอกดีล่าสุดชนะไอ้เจ้ามนัสต่อย้ำส่วนมาส่วนนั้นในเจ้าซันเดย์บูมเด็กเซียนนะครับคนเชียงใหม่นะครับซ้อมอยู่บูมเด็กเซียนนี่แหละนะครับมวยเข่าอาชีพเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดมีหลายก๊อกนะครับช่วงหลังเนี่ยชนะติดๆกันมาเนี่ยรู้สึกว่าจะ5ไฟติดแล้วก็มาสะดุดแพ้ไฟล่าสุดแพ้น้องให้กับตีใหญ่ทีเด็ด99ไปนะครับส่วนตัวผมว่าวันนี้มันได้ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ความแข็งแกร่งแข็งแรงซันเดย์ดูดีกว่าจัดไปที่ซันเดย์แล้วกันนะครับมาถึงคู่ถัดมานะครับเป็นคู่เอกของรายการครับคู่ของทางด้านในเจ้าดอนคิงนะครับโยธารัก muaythai ครับเจอกับเด่นทุ่งทองสิงห์มาวินที่เพิ่งจะฉลองแชมป์กันไป136ปอนด์เท่ากันครับดอนคิงเนี่ยมา 135.2 ขาด 0.8 ส่วนเด่นทุ่งทองเนี่ย 136.6 ลด 0.6 นะครับโดยที่คู่นี้นะครับรูปร่างเนื้อตัวเด่นทุ่งทองก็ใหญ่กว่าลอยกว่าแบบชัดเลยอ่ะแบบชัดแบบเห็นเลยอ่ะนะครับโดยที่พื้นเพฟอร์มหลังดอนคิงคนระนองซ้อมอยู่โยธารัก muaythai ที่ภูเก็ตอายุ23แล้วมวยครบเครื่องนะครับเข่าในเหนียวแน่นนะครับแต่วันนี้ตัวเล็กอ่ะแล้วต้องมาเจอไอ้เจ้าเด่นทุ่งทองที่โคตรใหญ่เลยนะครับล่าสุดเนี่ยชนะน็อกฉลองศึกมายกที่2ต่อยวันลุมพินีส่วนทางนั้นเด่นทุ่งทองนะครับคนสงขลาซ้อมสิงห์มาวินอายุ22ปีนี่ลูกรักของเซียนหนึ่งสิงห์มาวินเขาเลยนะครับมวยขวาสูงยาวนะครับเตะต่อยเตะต่อยหนักแรงเข่าในเหนียวแน่นนะครับเป็นมวยที่สไตล์ที่แม่งไม่เข้ากับวันลุมพินีเลยแต่ต่อยวันโคตรเยอะเลยโคตรบ่อยเลยนะครับคราวนี้ได้กลับมาต่อย5ยกผมมองว่าเข้าแก๊ปเพราะว่ามันเป็นประเภทมวยเข่าตื้อบูดีนะครับมองว่าสภาพร่างกายก็ดูดีกว่าจัดไปที่เด่นทุ่งทองแล้วกันวันนี้ได้ใหญ่ด้วยนะครับส่วนอีก2คู่2รายช่วงหลังเนี่ยนะครับผมชอบไปที่นักชกชาวญี่ปุ่นนะครับชิคาระนะครับส่วนอาหารปีกไม้ตัวนี้โคตรเก่งเลยชนะมารัวเลยนะครับแบเบอร์แน่นอนไม่มีก็ต้องไปกู้มาเล่นนะครับส่วนอีกคนหนึ่งก็ชอบไปที่ทางด้านไอ้เจ้า สแกนเงินนะครับสแกนเงินใช่ไหมสแกนเงินสิทธิ์อาจารย์ต่ายคู่สุดท้ายเลยนะครับนี่คือที่เด็ดเต็มตีนจากผมแชมเปี้ยนที่มาฝากกันนะครับวันนี้ก็จะมีทางด้านซันเดย์นะครับมีเด่นทุ่งทองมีชิคาระแล้วก็มีทางด้านในเจ้าสแกนเงินนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกๆช่องทางเลยนะครับฝากติดตามนะครับทุกๆช่องทางเลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ